เจอโจทย์ข้อนี้เจอปุ๊บตอบปั๊บใครจะสอบตำรวจลองตอบข้อนี้นิดนึงครับว่าถ้าน้องเจอปุ๊บน้องสามารถตอบได้ไหมใน 10 วิ keyword หลักๆง่ายๆเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับ Thailand 4.0 ครับน้องหลักๆน้องจะต้องรู้หมดอยู่ 4 ตัวครับคือเราไล่กันเลยว่า Thailand 1.0 คืออะไร 2.0 3.0 แล้วก็ 4.0 ครับน้อง keyword วิธีการดูอย่างนี้ครับ Thailand 1.0 นะครับเราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมหากเป็น 2.0 นะครับคือเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเบาหากเป็น 3.0 จะเป็นอุตสาหกรรมหนักส่วนอันที่4เนี่ยเป็นการแปลงโฉมเลยครับน้องเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจไปสู่นวัตกรรมต่างๆดังนั้นจากโจทย์ด้านบนครับน้องเมื่อน้องรู้ keyword แบบนี้ปุ๊บน้องจะรู้ทันทีครับข้อที่ถูกต้องเลยตอบข้อที่3ครับหรือ keyword ก็คือ value based economy นะเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเพื่อเข้าเตรียมสู่นวัตกรรมครับน้องคราวนี้น้องรู้เทคนิคเรียบร้อยแล้วกด save เรียบร้อยแล้วลองดูโจทย์ข้อนี้หน่อยครับคราวนี้เมื่อน้องดูโจทย์ข้อนี้เจอปุ๊บตอบปั๊บเหมือนเดิมวิธีสังเกตดู keyword ครับอ่ะลองตอบดูครับ5วิครับ คราวนี้ใครรู้คำตอบ